ไม่โชคอาหารจะขึ้นอยู่กับ1เคยกินสาย 2 นกตัวนั้นก็คือไม่เอาอาหารแล้ว แต่ว่าเราจำเป็นต้องป้อนเราก็เลยต้องทำยังไงก็ได้ ให้เขาอิ่มในระหว่างวันโดยที่ในการป้อนเราจะหลีกเลี่ยงในการฉีดลงแรงๆ หรือในส่วนของทำยังไงก็ได้ อย่าให้เขาสำลักและให้เขาได้อิ่มท้องนั่นเองทุกคน ทางนี้ก็ให้ทุกคนดูนะครับ ในการป้อนของผมอาจจะนานหน่อย แต่ในส่วนของการป้อนผมจะไม่ใช้สาย สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาอัปเดตเจ้า Birthday ของผมเอง ซึ่ง Birthday ตอนนี้ก็ขนเต็มเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมเด้ Birthday ก็ขนเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ายังเข้ากันกับเจ้าแฮปปี้ของผมยังไม่ได้นะ เขายังมีแบบขู่กันอยู่นะ หรือตัวน้องอาจจะกลัวพี่นะ ก็จะมาพูดคุยกับทุกคนว่าเราไม่ค่อยได้อัดคลิปกันเลย ซึ่งวันนี้เราจะมาป้อนอาหารแล้วก็พูดถึงในส่วนของขนเจ้าแฮปปี้นะ ส่วนมากพวก Blue and Gold มาคอตามที่พี่สังเกตเจ้าแฮปปี้ขนเขาจะอยู่ประมาณสัก 4 เดือนถึงจะแตกออกจากที่แบบที่เป็นหลอดหลอดหลอดแบบนี้นะทุกคน คือส่วนมากขนพวกนี้ จะเต็มวัยก่อนหางนะ หางจะช้ามากๆ หางเขาจะยาวมาก เดี๋ยวพี่เอา แฮปปี้ไว้ให้ทุกคนดูนะ อันนี้นี่ก็จะเป็นเจ้าแฮปปี้นะ ซึ่งขนปีกของพวกนี้จะเต็มก่อนพวกขนหางนะ เห็นไหม หางเขาจะยาวมากๆเลย แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่แบบแฮปปี้ไปโรงพยาบาลหางที่ยาวที่สุดของเขาหักนะครับ ซึ่งในส่วนของพวก Blue and Gold มาคอนี้ถ้าใครจะเลี้ยงนะ ช่วงนี้ก็ยังถือว่ามีลูกป้อนค่อนข้างเยอะที่เราไปพบเจอก็จะอยู่ที่ประมาณ 4 40 ถึง 42 นะสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยง ซึ่งในส่วนของการเลี้ยงนกนี้ เราก็ต้อง เก็บในส่วนของพวกห่วงขาหรือ ใครจะใช้ในส่วนของห่วงปิดแบบนี้ ทุกคนเห็นไหม หรือใส่ที่ห่วงเปิดที่มันสามารถแกะออกแล้วก็ล็อกอีกครั้งหนึ่งที่จะใส่ห่วงขาได้พี่ก็จะ แนะนำว่าถ้าสมมุติเราออกข้างนอกบ่อยๆ ให้ใส่ห่วงจูงก็ได้ หรือใส่ห่วงปิดก็ได้ถามว่าพี่เอาเขาออกไปทำไมพี่ไม่ใส่ห่วงเปิดให้กับเจ้าแฮปปี้ส่วนตัวพี่ชอบห่วงปิดแบบนี้นะ ซึ่งห่วงปิดแบบนี้เราก็คล้องได้เหมือนกัน แต่ทางนี้ก็อยู่ที่ความชอบส่วน บุคคลก็ได้ในส่วนของตัวผู้เลี้ยงนะว่าชอบยังไงก็ส่วนมากหลักๆ ก็จะเป็นเบอร์โทรของเรา แล้วก็สัญลักษณ์อะไรต่างๆ ที่แบบระบุตัวตนของเรากับตัวนกได้นั่นเองทุกคนดูเห็นไหมคือเขายังเข้ากันไม่ได้นะพี่ก็เลยไม่ค่อยอยากให้เขาอยู่ใกล้กัน ซึ่งในส่วนของ การใส่ห่วงขาก็แล้วแต่คนก็ได้ว่าจะเขียนยังไงสลักอะไรยังไงนะครับ ก็ในส่วนของอาหารการกินของพวกนกแก้วขนาดใหญ่คือเราจะชงเป็นถ้วยแบบนี้นะ เราไม่ได้ชงแบบเข้มข้นอะไรมากมายนะทุกคน ซึ่งในส่วนของวัยนี้ หลายๆคนอ่ะจะสงสัยว่าวัยนี้ทำไมนกของตัวเองถึงกินน้อย จากแต่ก่อนกินประมาณ 90 ถึง 100 ml หรือประมาณ 80 ถึง 100 ml ช่วงนี้เขาจะกินอยู่ที่ประมาณ 50 ถึง 60 ml เขาก็จะไม่กินแล้ว ซึ่งวัยนี้เขาจะเนี่ยทุกคนถ้าสมมุติว่าอีกหน่อยอ่ะเขาตกใจเขาบินไปได้เลยนะ พี่ไม่ได้โกหกนะเนี่ยวัยนี้แหละที่เขาจะเริ่มหลุดแล้วนะวัยที่แบบ2เดือนจะเข้า3เดือนนี้ เห็นที่เขาตีปีกบินได้นิดเดียวอ่ะถ้าเกิดตกใจจริงๆอ่ะอาจจะหลุดไปไกลได้นะทุกคนทางนี้ก็ต้องระมัดระวังกันอีกทีเดี๋ยวพี่จะให้ดูเห็นไหมเนี่ยวัยนี้เลยกำลังที่แบบจะเห่อปีกเหมือนเจ้าแฮปปี้แฮปปี้ก็ยังไม่ผ่านนะยังอยู่ที่ประมาณ5เดือนกว่า ซึ่ง5เดือนกว่านี้ก็จะเป็นดังที่ทุกคนเห็นนี้ ตัวเขาจะใหญ่มากๆเลยนะทุกคนเห็นไหมทั้งหางทั้งอะไรแล้วก็ในการจับเขาจะจับ ไม่จับแรงเหมือนตอนที่เป็นลูกป้อนแบบนี้เนี่ยแบบนี้จะจับแรงพี่ก็เลยเอาเขาใส่ตะกร้านะครับโดยทั่วไปแล้ว ถ้าเขากลัวตกหรือในส่วนของตกใจเขาจะจิกลงไปเลยนะ จิกไม่พอยังใช้ปากประคองตัวเองอ่ะเนี่ยยังใช้ปาก ประคองตัวเองเพื่อที่จะไม่ให้เขาตกดังนั้นถ้าเขาจิกกัดเราอ่ะแรงๆเราก็แค่เอาจับเขาประคองดีๆแล้วก็ปัดปัดปัดในส่วนหัวออกไปอย่าไปตีเขาอย่าไปทำให้เขากลัวถ้านกพวกนี้กลัวไม่ว่าจะเป็นเล็กกลางใหญ่ถ้าเขาได้กลัวเราแล้วในการฝึกขั้นต่อไปจะฝึกยากเราก็ต้องมาปรับจูนเขาใหม่ในส่วนของการไว้ใจนะทางนี้ก็ต้องลองดูอีกครั้งหนึ่งถ้าสมมตินกใครแบบขี้กลัวขี้ระแวงอ่ะถ้าจะเลี้ยงนกแก้วอ่ะเรื่องจิกกัดเป็นเรื่องของธรรมดาอยู่แล้วนะทุกคนเพราะว่าพวกปากคอเขาใช้ปากในการกินในการยึดเกาะในส่วนหนึ่งนะในการยึดเกาะก็คือการพยุงตัวจากมือเราไปคอนเขาก็จะเอาปากไปก่อนไม่ได้เอาเท้าไปก่อนนะแต่ว่าทางนี้ถ้าในส่วนของการฝึกใครที่ฝึกได้แล้วนกไม่กัดก็โอเคด้วยแต่ถ้าใครที่แบบนกยังกัดอยู่ก็ค่อยๆฝึกไปอย่าทำร้ายเขาพวกนี้เขาจำครั้งหนึ่งคือเขาจำตลอดเลยนะครับทางนี้เราต้องเลี้ยงใจเย็นๆนะในส่วนของการกินอาหาร พี่ก็บอกไปแล้วถ้าเป็นวัยนี้เนี่ยทุกคนวัย2เดือนจะ3เดือนนี้เขาจะไม่ได้กินเยอะตอนที่เป็นลูกป้อนนะครับเขาก็กินประมาณ 50 ถึง 60ก็พอแล้วนะทุกคนไม่ต้องกินเยอะเช้าเที่ยงเย็นเนี่ยโตอีกนิดนึงประมาณเดือนหน้าพี่ก็จะให้กินเช้าเย็นเหมือนเจ้าแฮปปี้แต่ถามว่าเราจะป้อนตอนเที่ยงป้อนได้ป้อนเพื่อรองกระเพาะประมาณสัก 30-40 ก็ได้ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับ เทคนิคการป้อนของแต่ละบุคคลผมก็ไม่สามารถที่จะก้าวก่ายหรือแนะนำคนที่แบบเลี้ยงในอีกสไตล์นึงของผมก็จะเป็นแบบนี้ถ้านกอยู่ในขั้นตอนที่หัดแท้กินเองเป็นประมาณนี้ อันนี้จะเป็นของแฮปปี้แฮปปี้จะเริ่มกินผลไม้กิน เมล็ดธัญพืชแล้วก็ผลไม้อัดเม็ดจะอยู่ในช่วงของ 4 เดือนนะครับสำหรับมาคอนะ ถ้าเป็นพวกนกขนาดกลางก็ 2 เดือนครึ่ง 3 เดือนก็ต้องให้เขาหัดกินได้แล้ว แต่ถ้าเป็นพวก Blue and Gold มาคอจะอยู่ที่ 4-5 เดือนก็ต้องลดอาหารลูกป้อนลง เจ้าแฮปปี้ก็กินประมาณ 30 ml นะครับ ถามว่าทำไมพี่ถึงป้อนทั้งๆที่จะให้แทะ การป้อนของเขาก็อย่างน้อยก็ได้ลองกระเพาะตัวเอง ไม่ได้ให้เขาหิวโซแบบจนที่แบบต้องตะกุยตะกายกินทุกอย่างที่เรายื่นให้ อันถามว่าแบบนั้นมันดีไหม มันก็ดีแต่ส่วนตัวผมก็ถ้าผมเป็นนกนะ ผมก็ต้องป้อนเพื่อรองกระเพาะเพื่อที่จะไปกินอีกอาหารนึง แต่ในการย่อยเราก็ต้องดูนะ ถ้าเราให้เขากินอันนี้ย่อยเป็นยังไง ให้เขากินอันนี้การย่อยเขาเป็นยังไง ถ้าไม่มั่นใจในส่วนของผลไม้หรือเมล็ดธัญพืชปกติเขาก็กินนะตามธรรมชาติ แต่ให้กินพวกผลไม้อัดเม็ดก็ได้ผลไม้อัดเม็ดนี้ พวกนกแก้วเขาจะรู้ขนาดเม็ดแข็งๆอ่ะเขาเอาไปจุ่มน้ำและค่อยกินเพื่อที่จะปรับสมดุลของอาหาร การที่เขาเอาไปจุ่มน้ำจะทำให้ ผลไม้อัดเม็ดเม็ดนั้นจะชุ่มแล้วก็จะไม่อม เขาเรียกว่าอะไรจะแบบกินลงไปกระเพาะจะไม่อืดท้องอ่ะทุกคน แต่ทางนี้ในส่วนของนกเขาฉลาดอยู่แล้ว เดี๋ยวเขาทำเองนะครับ เดี๋ยวรออาหารเย็นก่อนนะเนี่ย ถามว่าในการป้อนนี้ไม่จำเป็นต้องป้อนร้อนนะทุกคน ร้อนแบบโอ้พี่ไปอ่านเจอคนแบบ38 40 องศาอะไรแบบนั้นน่ะ คือทุกคนลองคิดตัวเองกินซุปร้อนๆเป็นยังไง นั่นเราต้องเป่า ดังนั้นอาหารลูกป้อนน่ะ ชงเสร็จไม่เกิน 2-3 ชั่วโมง หรือไม่เกิน 30 นาทีอ่ะที่แบบเย็นแล้วนะ ก็สามารถที่จะป้อนได้แต่ถ้าหลังจาก 2-3 ชั่วโมงก็ชงใหม่เถอะ ดังนั้นการควบคุมอุณหภูมิก็แล้วแต่คนอุ่นๆได้ เพราะว่าผมก็ป้อนอุ่นๆ แล้วก็ถ้าแบบเขาเย็นแล้วก็ยังป้อนได้แต่อย่าเกินประมาณสัก 2 ชั่วโมงขึ้นไป หรือในส่วนของชั่วโมงนึงก็ไม่ได้ปกติแล้วคนเลี้ยงนก เขาไม่ชงอาหารลูกป้อนไว้อยู่แล้วนะทุกคนไว้หมายถึงว่าชงเสร็จก็ต้องป้อนเลย ในส่วนของการเย็นก็ได้ ทางนี้ก็ต้องดูกันอีกครั้งนึงใครอยากเป๊ะก็ใช้ที่วัดอุณหภูมินะที่วัดอุณหภูมิพี่ก็มีไม่ใช่พี่ไม่มีแต่ว่าถามว่าพี่ใช้ไหมพี่จะใช้ตอนที่เขาตัวเล็กๆว่าพี่ต้องการควบคุมอุณหภูมิประมาณ 33ถึง32 32ถึง33 นะครับไม่เกินนี้แต่ว่าถ้าในอินเทอร์เน็ตหรือในแหล่งข้อมูลทั่วไปอาจจะมีอุณหภูมิที่สูงผมก็เลยคิดย้อนกลับไปว่าถ้าแบบตัวผมกินอาหารร้อนๆน่ะอยู่ในกระเพาะพักตัวเองอ่ะจะเป็นยังไงก็นั่นแหละเอาตามเราเลย แต่ว่าพวกนี้จะขี้ร้อนเราต้องเปิดพัดลมเนี่ยผมก็เปิดพัดลมนะทุกคนเห็นไหมเป็นพัดลมแอร์นะครับก็เปิดให้ทั้งตัวผมเองและตัวนกด้วยจะมี2ตัวที่มันพัดมาหาที่กรงนกนะครับครั้งนี้ก็ต้องดูอีกครั้งนึงทุกคนเห็นไหม อันนี้ก็เห็นน้องจะกินอาหารลูกป้อนก็จะมากินนะครับครับทุกคนตอนนี้อุณหภูมิเราก็ได้ที่เปลี่ยนที่เรียบร้อยที่เราจะป้อนเจ้าเบิร์ดเดย์นะครับโดยทั่วไปแล้วเราจะป้อนอยู่ที่ประมาณ 50 ml นะเพราะว่าหลอดใหญ่มันมีแค่ 50 ml นะที่เราจะป้อนนะครับในการป้อนนี้นกตัวนี้เขาโชคไม่ค่อยเก่งเราก็พยายามที่จะป้อนเขาดีที่สุดในส่วนของการทยอยป้อนนะครับไม่ป้อนแบบลงครั้งเดียวนะทุกคนทั้งนี้ก็ต้องระมัดระวังในส่วนของนกที่ไม่โชคอาหารเขาจะสำลักได้ง่ายกว่าพวกที่โชคนั่นเองทั้งนี้ในการแก้ปัญหาเราก็ค่อยๆหยอดลงไปนะครับถ้าเราไม่ค่อยๆหยอดเขาอาจจะสำลักได้นั่นเองโดยทั่วไปแล้วการที่นกเขา ไม่โชคอาหารจะขึ้นอยู่กับ1เคยกินสาย2นกตัวนั้นก็คือไม่เอาอาหารแล้วแต่ว่าเราจำเป็นต้องป้อนเราก็เลยต้องทำยังไงก็ได้ให้เขาอิ่มในระหว่างวันโดยที่ในการป้อนเราจะหลีกเลี่ยงในการฉีดลงแรงๆหรือในส่วนของทำยังไงก็ได้อย่าให้เขาสำลักและให้เขาได้อิ่มท้องนั่นเองทุกคนทางนี้ก็ให้ทุกคนดูนะครับในการป้อนของผมอาจจะนานหน่อยแต่ในส่วนของการป้อนผมจะไม่ใช้สายถามว่าผมมีสายไหมสายป้อนผมก็มีแต่ผมจะไม่ป้อนสายนะครับ ครับตอนนี้ก็หมดไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย 50 ml นะครับผมจะไม่ป้อนเยอะไปมากกว่านี้เพราะว่าในช่วงของตอนนี้จะเป็นในช่วงของตอนกลางวันนะครับก็จะเป็นในส่วนของเจ้าแฮปปี้ที่จะกิน 50 ml นะทุกคนเห็นไหม น่ารักมากๆเลยก็ต่อไปนี้ก็จะเอาเข้ากรงนอนเล่นกับเขาสักพักหนึ่งทุกคนเห็นไหมเราจะไม่ได้ป้อนแบบ ในส่วนของป้อนเยอะในวัยนี้เขาจะไม่กินเยอะอยู่แล้วเพราะว่าเขาจะเริ่มตีปีกบินเราจะป้อนนี้แล้วก็ในส่วนของตอนค่ำเราก็อาจจะอัพขึ้นอีกหน่อยเพราะว่า เขาอาจจะ หิวในช่วงของตอนค่ำก็เป็นได้แต่ทางนี้ตอนค่ำนกไม่หิวนะเพราะว่าเขาจะนอน ในรังของตัวเองนั่นเองทุกคนเป็นประมาณนี้นะต่อมาก็จะป้อนเจ้าแฮปปี้ซึ่งเจ้าแฮปปี้ก็จะกินอาหารลูกป้อนประมาณ 30 ml นะเพราะว่ามีเหลือจากน้องอยู่นิดหน่อยนะครับพี่ก็จะป้อนให้กับเจ้าแฮปปี้นะ ปกติแล้วถ้านกใครที่แบบแพ้กินเก่งๆก็ไม่จำเป็นต้องป้อนอาหารลูกป้อนก็ได้เราสามารถป้อนเสริมเป็นแบบ 10 ml อะไรน้อยๆหรือแค่วันละครั้งพอแต่นี้ของผมเหลือก็สามารถป้อนกับแฮปปี้ได้นั่นเองทุกคนรอดูแฮปปี้นะแฮปปี้มาเร็วยืนมา แฮปปี้จะกินแฮปปี้กินง่ายนะทุกคนไม่ได้กินยากนะ เห็นไหม แฮปปี้จะกินง่ายหน่อยเพราะในการกินของเขาเขาจะไม่กระโดกกระเดกอะไรมากจนเกินไปนะครับถ้าเลอะใช้กระดาษเช็ดชู่เช็ดนะทุกคนเห็นไหมจะเลอะแล้ว ไว้ทำไมกินเลอะอย่างนี้ ทำไมกินเลอะอย่างนี้น่ารักไหมทุกคนดู ไปมา เห็นไหมทุกคนเขากินง่ายไม่เหมือนตัวน้องแต่ว่าเขายังอยู่กับตัวน้องไม่ได้ทุกคน โอเค นี่ใครกินเลอะคางเลอะปากตัวเองเนี่ย แล้วจริงๆอ่ะเราควรเช็ดออกนะถ้าอาหารลูกป้อนหนูเพราะว่าถ้าแบบมันไปติดขนอะไรเขาจะเป็นก้อนแข็งๆโอเคทุกคนตอนนี้แฮปปี้ก็กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวแฮปปี้ก็จะบินหนีจากเราไปทุกคนเห็นไหม เนี่ย แบบนี้เลย คือทั้งดื้อทั้งมึนในส่วนของการจิกกัด ผ้าม่านเนี่ยต้องยกให้แฮปปี้เลยเนี่ยแฮปปี้เล่นอาหารลูกป้อนแล้ว ดูทุกคนอาหารลูกป้อนหยดแล้ว โดนเสื้อผ้าอีกทุกคนเห็นไหมปกติแล้วพวกนกใหญ่เขาจะไม่อือใส่เรานะเขาจะรู้แล้วนะครับ 4-5 เดือนนี้เขาจะรู้แล้วนะว่าควรอือควรอะไรตรงไหนนะครับทุกคนดูไปแล้ว ดูทุกคนเห็นไหมนู่น ไปที่เดิมของเขานะครับ โดยปกติแล้วถ้านกเขาเคยอยู่ที่ไหนเขาก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับทุกคนเห็นไหม ดูบินมาบนหัวเราแล้วนะครับทุกคนเห็นไหม แฮปปี้ ดูทุกคนหางเขายาวมากๆเลยส่วนตัวน้องก็ยังไม่นี่เท่าไหร่อีใช่ไหมไหนขออุ้มหน่อยเร็วมา ขออุ้มหน่อยครับมาเร็วโอเคครับโอเคทุกคน ดู เป็นไงบ้าง น่ารักไหม สำหรับคลิปการอัปเดตวันนี้ก็เป็นมีประมาณนี้แหละทุกคนไม่ได้มีอะไรมากมายแค่มาพูดถึงในส่วนของ เจ้าเบิร์ธเดย์ในส่วนของการกินเขาอาจจะป้อนช้าหน่อยแต่เราจำเป็นต้องป้อนไซลิงไม่ได้จะใส่สายนะครับทุกคนเป็นประมาณนี้เลยนะน่ารักมากๆเลยนะครับ ไอ้ใช่ไหมแฮปปี้พูดได้นะทุกคนแฮปปี้พูดชื่อตัวเองได้นะแฮปปี้จ๋าแฮปปี้จะพูดได้เห็นไหมทุกคนดูอยู่ด้านบนเห็นไหมแฮปปี้จ๋า แฮปปี้จ๋า แฮปปี้จ๋า ดูทุกคน น่ารักมากๆเลยนะครับเขาจะบินไปไหนไม่รู้ เห็นไหมทุกคนกำลังจะไปแล้ว โอเค โอ้ทุกคนบินกลับมาแล้ว ดู ดื้อมากๆเลยโอเคครับสำหรับวันนี้ก็จะขอตัวลาแล้วนะครับก็มาอัปเดตเจ้า เบิร์ธเดย์ของเราเล็บสีขาวด้วยนะครับแต่ว่าโตขึ้นมาเดี๋ยวมันก็ดำเหมือนเดิมนะครับทุกคนเห็นไหม น่ารักมากๆเลย
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่